สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ความรู้ ใบปริญญา ประสบการณ์ กับความสำเร็จในการทำงาน ในหน้าที่อันใดอันหนึ่งนะครับ จากที่มีข่าวมีคราว การบูลลี่กันว่าในเรื่องของ มีสวท่านหนึ่งนะครับได้รับใบปริญญา มานะครับก็มาบูลลี่กันว่า เป็นปริญญาที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ อันนั้นเราจะไม่คุยว่าจะผิดจะถูกอย่างไรนะครับ แต่ประเด็นก็คือ การทำงานให้สำเร็จเนี่ยโดยหลักการเนี่ยมันขึ้นอยู่กับใบปริญญาจริงๆหรือเปล่า นะครับ หรือเราไปอ้างอิงหรือว่า based on ใบปริญญามากเกินไป จนทำให้ แต่ละคนต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้มาซึ่งใบปริญญาซึ่งจะเป็นทางผ่าน ในการทำอะไรก็ตามเถอะนะครับรวมทั้งการเป็นสสสว ก็ต้องมีวุฒิปริญญา เป็นหลักประกันแม้กระทั่งในวงการแวดวงการศึกษาเราเอง ก็ต้องได้ให้มาซึ่งตำแหน่ง ทางวิชาการผสรสส เพื่อเป็นหลักประกันนะครับจริงๆมันมีส่วนถูกนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับการได้มาซึ่งใบปริญญาหรือในตำแหน่งทางวิชาการนะก็จะช่วยให้เป็นหลักประกันว่า บุคคลท่านนั้นมีองค์ความรู้แน่ๆแต่ว่า ในการทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยบางทีเนี่ย มันไม่ได้อาศัยใบปริญญาอย่างเดียวนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้ มันอาจจะมาจากประสบการณ์ก็ได้นะครับอาจจะมาจากประสบการณ์ก็ได้ เช่น ถ้าเราไป อ้างอิงอยู่แต่กับ ใบปริญญานะครับ พวกปราชญ์ชาวบ้านต่างๆที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งเขาไม่มีใบปริญญา แล้วคนอย่างนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าเขาทำงานไม่สำเร็จใช่หรือไม่ คำตอบก็คงไม่ใช่ใช่ไหมฮะ เพราะหลายๆคนนั้นก็มีความรู้ความสามารถแม้แต่ไม่มีใบปริญญานะครับซึ่งเราก็ต้อง เข้าใจตรงจุดนั้น แต่ประเด็นการให้ได้มาซึ่งใบปริญญา อาจจะได้ปริญญามาอย่าง ถูกต้องตามกฎหมายหรืออาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เราไม่ฟันธงนะครับ มันคนละประเด็นกับการทำงานให้สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสังคมยังให้ความสำคัญกับใบปริญญาอย่างยิ่งจบตรีจบโทจบเอก แล้วเป็นเทวดาเนี่ย หลายๆคนก็จะพยายามให้ได้มาซึ่งใบปริญญาเหล่านั้น ซึ่งการได้มาอย่างถูกต้องก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าบางทีก็อาจจะได้มาอย่างไม่ถูกต้อง หรือแม้ว่าได้มาอย่างถูกต้อง ก็สามารถจะมาบัฟกันได้อีกว่าอยู่จบมนั่นอยู่จบมนี่อยู่จบตรงนั้นอยู่จบตรงนี้ได้อีกนะครับ เพราะนั้น การนินทาครหาคนเนี่ย ถ้าอยากจะเอามาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ มันไม่มีสิ้นสุดหรอกนะฮะ มันไม่มีสิ้นสุด เพราะฉะนั้น ประเด็นที่มีการโจมตีกันว่าด้วยเรื่องของใบปริญญาเนี่ย ก็เลยจริงๆแล้ว มันเป็นการโจมตีกัน ด้วยเหตุผลแบบ เพราะว่าเขาไม่มีความรู้ความสามารถ หรือว่าเพราะเขาได้มาซึ่ง ใบปริญญาที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ถ้าโจมตีว่าเขาไม่มีใบปริญญา แล้วเขาจะทำงานได้ไม่ประสบผลสำเร็จ แล้วคนอื่นๆที่ไม่มีใบปริญญาล่ะ คนอื่นๆที่จบแค่ ระดับมัธยมระดับอนุปริญญาล่ะเขาจะทำงานได้สำเร็จไหมหรือหลายๆคนที่ประสบผลสำเร็จในโลกทุกวันนี้นะครับที่เป็นที่โด่งดังเราอาจจะไม่เอ่ยชื่อนะครับหลายๆท่านก็ไม่ได้จบปริญญาตรีหรือจบจากมหาวิทยาลัยก็สามารถประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ เพราะฉะนั้น การได้รับมาซึ่งใบปริญญาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่การจะบอกว่าคนที่ไม่ได้รับใบปริญญาและจะทำงานไม่สำเร็จนั้น มันก็ไม่ถูกต้อง 100% เพราะหลายๆคนสามารถทำงานได้โดย อาศัยประสบการณ์นะครับ เขามีประสบการณ์แต่ว่าอันนี้ไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้ทุกคนไปเรียนรู้ไม่ให้ทุกคนเข้าโรงเรียนนะครับ การเข้าโรงเรียนการเข้ามหาวิทยาลัยการได้เรียนรู้จากบางคนที่รู้นั้นเป็นเหมือนเสมือนทางลัดนะครับทำให้มีการเรียนรู้ได้ อย่างรวดเร็วเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง ถ้าเปรียบเทียบกับการเรียนรู้ด้วยตนเองการสั่งสมจากประสบการณ์นะครับท้ายที่สุดทั้งสองวิธีนะครับไม่ว่าจะเรียนจากโรงเรียนเรียนจากมหาวิทยาลัยหรือเรียนรู้จากประสบการณ์ก็จะได้ความรู้มาเหมือนกันซึ่งความรู้เหล่านั้นก็จะสามารถนำมาทำงานให้สำเร็จได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะคุยวันนี้ก็คือ ใบปริญญานะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำงานให้สำเร็จ แต่ประสบการณ์หรือคนที่ไม่มีใบปริญญาก็ใช่ว่าจะทำงานไม่สำเร็จนะครับ ส่วนใบปริญญาที่ได้มา ถ้ามันได้มาโดยไม่ถูกต้อง เรื่องใบปริญญาที่ไม่ถูกต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าถามว่าฉันโมฆะฉันไม่เอาใบปริญญานั้นก็ได้ถ้าเธอคิดว่ามันไม่เลิศหรูมันเป็นใบปริญญาจากมหาลัยห้องแถว ก็อย่าไปพิจารณามันแต่ให้พิจารณาตรงที่เนื้อคนว่าเขาทำงานได้สำเร็จหรือไม่นะครับโอเคถึงแม้เขาจะจบปริญญาเอกนะครับแต่ทำงานไม่สำเร็จก็ได้นะครับ ตกลงแล้วเราให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันระหว่างคนที่สามารถทำงานให้สำเร็จกับคนที่มีใบปริญญา เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้ข้อคิดว่าเรากำลังหลงประเด็นอยู่หรือเปล่านะครับเรื่องการไม่ได้รับใบปริญญาหรือปริญญาห้องแถวในนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ ส่วนความรู้ความสามารถของคนที่ทำงานให้สำเร็จนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับคนละเรื่องคนละเรื่องนะครับแต่ว่าก็ให้แยกแยะกันนะครับก็ขอให้แยกกันขอให้ทุกคนมีสติในการ แสดงความคิดเห็น มีใจเป็นกลางนะครับมีใจเป็นกลางอย่าเอาเรื่องการเมืองอะไร มาพูดมากนะครับเราพูดกันแบบ ฉันมิตรนะครับพูดแบบกลางๆนะครับ ผมไม่เห็นด้วยกับใครไปหลอกลวงรับปริญญานะครับอย่างเช่นเดียวกันผมก็จะไม่ไปบูลลี่คนที่เขาไม่ได้รับใบปริญญานะครับเพราะความสำเร็จของคนนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ใบปริญญาอย่างเดียวนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดห้องแลบผมต่อนะ